ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูค่ายเยาวชนอนุรักษ์พลังงาน ที่ไม่เพียงจะช่วยปลุกจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์พลังงานเท่านั้น แต่ที่ค่ายนี้ยังมีโครงงานดีๆที่เยาวชนได้ร่วมกันค้นหาพลังงานในรูปแบบใหม่ๆมานำเสนอด้วยครับ
ข้าพเจ้า จะเป็นเยาวชน นักอนุรักษ์พลังงานที่ดีของชาติ ความเข้าใจถึงวิธีการประหยัดพลังงาน
ถึงวิธีการประหยัดพลังงาน
ให้แก่สาธารณชน
ให้แก่สาธารณชน
ปตท.
เย้ รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาทันทีเลยครับ นี่แหละครับคำมั่นสัญญาของน้องๆ ในค่ายเยาวชนอนุรักษ์พลังงาน Generation P ที่จัดโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ที่มาให้น้องๆ เขาได้สัมผัสกับความรู้เรื่องพลังงานของจริง นอกห้องเรียนกันละครับ
เวลาที่เราใช้ตามบ้านเราถึงจะบอกว่าให้ให้เราตั้ง แต่ถ้าเราไม่ตั้งแล้วเรานอน เราจะนอนใช้ก็คือแบบเนี้ย แล้วถ้าเราเปิดมันก็จะออกอีกสถานะครับ
วัตถุประสงค์นะฮะของของค่ายอนุรักษ์นะพลังงาน Generation P ก็มีการปูพื้นความรู้เรื่องเกี่ยวกับ การหาน้ำมันนะครับการหาพลังงานมานะครับแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับว่าเราจะประหยัดในการใช้น้ำมันอย่างไรนอกจากนั้นแล้วเราจะหาพลังงานทดแทนมาได้ยังไงในท้องถิ่นของเราเราสามารถที่จะหาพลังงานทดแทน น้ำมันได้โดยการใช้ไบโอดีเซล นะครับหรือเราใช้ แก๊ส เอ็น จี วี หรือแก๊สโซฮอล์
แหม่ได้เห็นของจริงนอกห้องเรียนกันไปแล้ว คราวนี้ก็ต้องมาสัมผัสกับความรู้เรื่องพลังงานที่แบ่งซอยออกเป็นสถานีต่างๆ ทั้งเรื่องที่มาของแหล่งพลังงาน ก๊าซธรรมชาติ และพลังงานทดแทนอื่นๆ อย่างพวกแก๊สโซฮอล์ และไบโอดีเซล
เราก็ได้รู้ว่า พลังงานไฟฟ้าที่เราใช้ในบ้านของเราเนี่ยค่ะ ทีวีโทรทัศน์อะไรอย่างนี้ไฟฟ้าเขาทำยังไงมีขั้นตอนการทำยังไงนะคะ แล้วก็ได้ทราบว่าทุกวันนี้เนี่ยพลังงานก็ใกล้จะหมดไปแล้วเราจำเป็นที่จะต้องหาพลังงานอื่นๆมาทดแทนนะคะ
หลังจากสนุกสนานกันตามสถานีต่างๆแล้ว ทีนี้ก็มาถึงไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของงานค่ายครั้งนี้ นั่นก็คือการนำเสนอโครงงานของแต่ละโรงเรียน ว่ากันว่าโครงงานเหล่านี้นี่เองที่ทำให้น้องๆได้มาเข้าค่ายครั้งนี้กันละครับ
คือเป็นโครงงานก๊าซชีวภาพ ซึ่งผลิตมาจากเศษอาหารและก็มูลสัตว์ เนื่องจากว่าในในปัญหาจากโรงเรียนก็คือโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีพื้นที่คับแคบ เกิดปัญหามลพิษ ก็ค่อนข้างจะส่งผลถึงนักเรียนทุกคนและครูบาอาจารย์ ฉะนั้นปัญหาที่เราจะแก้ได้ก็คือเราสามารถนำเศษอาหารพวกนี้ไม่ให้มันเป็นขยะไม่ให้มันส่งกลิ่นเหม็นจึงได้เล็งเห็นก๊าซชีวภาพก๊าซชีวภาพเนี่ยสามารถนำไปทำได้หลาย ๆ อย่าง อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยประเทศชาติตรงนี้ค่ะ
โอ้โห เห็นความตั้งใจจริงของเยาวชนคนรุ่นใหม่แล้ว ก็ค่อยสบายใจขึ้นมานะครับ เพราะผมคิดว่าต่อจากนี้ไป น้องๆกลุ่มนี้ก็คงได้ขยายผลต่อยอด เรื่องการอนุรักษ์พลังงานออกไปเรื่อยๆ ให้สมกับที่ได้ปฏิญาณตนว่า จะขอเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ทรัพยากรของประเทศ อย่างรู้คุณค่านะครับ
โครงงานอนุรักษ์พลังงานที่เด็กๆนำมาเสนอในค่ายนี้ จะต้องกลับไปทำจริงในโรงเรียน เพื่อให้ได้โครงงานที่สามารถอนุรักษ์พลังงานได้มากที่สุดครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน